สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผม A Arduino มานำเสนอ คลิป นะครับในหัวข้อไฟกระพริบหลายดวงนะครับคราวที่แล้วผมก็นำเสนอไฟกระพริบ1ดวงไป นะครับ ภาพ ประกอบบางอย่างอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับวันนี้ขอแก้ตัวใหม่อีกรอบ แต่เพิ่มเติมจำนวนไฟกระพริบขึ้นมานะครับเป็นหลายดวงนะฮะ เพื่อให้เพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้งานได้ที่เราเห็นทั่วไปนะครับก็จะมีการประยุกต์ใช้งานอย่างเช่นไฟกระพริบ ร้านค้านะครับไฟหน้าร้านแล้วก็ไฟ ของกู้ภัยนะครับ หลายรูปแบบ วันนี้นะครับเราได้เรียนรู้การวนลูปโปรแกรมนะครับการเขียนโปรแกรมแล้วก็ verify แล้วก็การอัปโหลดนะครับ verify ก็คือการแปลงค่านะครับจากโปรแกรมให้เป็นคำสั่งของเครื่องนะ1010อัปโหลดก็คือการ burn โปรแกรมลงไปที่ บอร์ดนะครับ วันนี้นะครับต่อขา LED นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปที่2ขา2ครับ D2 D3 D4 D5 นะครับ D6 D7 ตามนี้นะ1 3 4 5 6 7นะ2 3 4 5 6 7นะครับแล้วก็มี ground นะครับอย่าลืมนะ ตามนี้นะครับ โปรแกรมนะครับมีอยู่3ส่วนนะครับส่วนการประกาศตัวแปรนะครับ2ส่วนของ Setup นะครับ3ส่วนของการวนลูปนะครับ ผมอธิบายโปรแกรมนิดนึงนะครับ ส่วนของการ เริ่มต้นก็คือส่วนของการประกาศตัวแปรนะครับตัวนี้มีการประกาศตัวแปรชื่อว่า timer นะครับเป็น integer มีค่าเท่ากับ100 millisec มีการประกาศตัวแปร LED pin เป็นลักษณะของ array นะครับมี6ตัวคือ2 3 4 6 7ก็คือให้เป็น integer นะครับก็คือ2ขา2 3 4 5 6 7นั่นเองนะ เรามีการประกาศ pin count นะเป็น integer มีค่าเท่ากับ6นะครับ ตัวแปรเสร็จแล้วก็ set up นะครับก็มีการ สั่งให้ เป็นคำสั่งลักษณะการวนลูปนะครับ ให้ พารามิเตอร์ this pin นะครับตัวนี้ตั้งขึ้นมานะครับเป็น integer นะครับมีค่ากับ0นะครับบวกค่าไปเรื่อยๆนะครับ this pin บวกบวกนี้บวกค่าไปเรื่อยๆแต่ต้องไม่เกินเท่ากับ pin เขาต้องไม่เกิน6นะครับแล้วก็สั่งให้ pin mode ก็กำหนดให้ pin mode LED pin นะครับ จำนวนเท่ากับ this pin นะครับไม่เกิน6นะครับให้เป็น output นะครับ ให้เป็นค่า output 2 3 4 5 6 7เป็นค่า output set up เสร็จแล้วก็จะมีการวน loop นะครับ void loop เนี่ย ก็มีการวน loop สำหรับ this pin นะครับเริ่มต้นจาก0 this pin มีค่าน้อยกว่า pin เขาโดยมีการบวกค่าไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นจะนับว่า0 this pin มีค่ากับ0นะครับ ถ้าบวกค่าขึ้นไปเรื่อยแต่ต้องไม่เกิน pin เขาคือ6นะแล้วก็ให้สั่ง digital write เขียนค่าไปที่ LED pin นะครับ นะมีการ timer 100นะครับสักครู่เป็น100นะแล้วก็ติดแล้วก็ดับนะครับ ติดดับ แล้วก็มีการนับค่าถอยหลังนะครับ นับค่าถอยหลังนะ ก็คือมีการสลับไปมานะไปซ้ายไปขวานะครับ นี่คือการวนลูปนะครับ while loop <coughs> เสร็จแล้วก็ ตัวนี้หลังเครื่องหมายนะครับ slash slash นะครับ ก็ ตัวอักษรจะไม่นำมาประมวลผลนะครับ ทำได้ทีละบรรทัดนะครับ ก็ยังยกตัวอย่างนะครับ อย่างตัวนี้ slash slash นี่คือสีแดงนี่คือไม่นำมาประมวลผล ส่วน slash แล้วก็ดอกจันนะครับ ตัวนี้แล้วก็ปิดด้วยดอกจัน slash ตัวนี้จะคลุมได้หลายบรรทัดนะครับเป็น10บรรทัดแล้ว คือไม่กำหนดนะก็คือถ้าอยู่ในเครื่องหมายนี้ก็ถือว่าไม่นำมาประมวลผลได้หลายบรรทัด ส่วนเครื่องหมาย semicolon นะครับวงเล็บ ต่างๆเนี่ยต้องศึกษาจากการเขียนโปรแกรมให้แม่นนะครับไม่งั้นโปรแกรมก็จะใช้งานไม่ได้นะเสียเวลานะ โอเคครับ จบการบรรยายครับสงสัย ส่วนไหนก็ไปลองดูใน Arduino blog.com นะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาลอง โปรแกรมเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เขียนมานานนะลงโปรแกรมไป นะครับ ก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวลองลงให้เพื่อนดูอีกรอบนึง เพื่อนๆเสียบสายนะครับ เสียบสายเข้าไปนะครับ ในส่วนของขาก็ตามภาพนะครับ 2 3 4 5 6 7 นะครับ ครับเปิดโปรแกรมขึ้นมา เหมือนเดิมนะครับ verify เช็คบอร์ดนะครับ บอร์ดที่เราใช้เป็น Arduino Uno นะ Uno ถูกต้องแล้วนะ แล้วก็พอร์ตที่ใช้คือ COM10 นะครับ COM10 โอเค ข้างล่างก็ตรงกันนะครับ COM10 จากนั้นก็อัปโหลดเลยครับ ครับ done uploading ครับก็ เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าผมเขียนโปรแกรมลงไปนานแล้วนะผมก็มาอัปโหลดอีกรอบหนึ่งครับ สังเกตดูอีกครั้งหนึ่งนะ ในช่วงที่โปรแกรมกำลังอัปโหลดนะครับไฟจะดับไปนะแล้วก็จะมาใหม่นี่เรียบร้อยแล้วนะ ก็หวังว่าคง ทำให้เพื่อนๆชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ ครับ Arduino ก็ฝากไว้ นะครับ ติดตามผลงานได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ